สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันอีกดับบน ดับสนิทไม่มานะคะ มาสามสูตรเลยนะ มาดูกัน เอ๊ะสองสูตรนะคะ ขอพักอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปเร็วนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนนะคะ มาคำนวณกัน นี่จะเป็นหลักแสนแล้วก็เลขคอสิบนะคะ ลองมาบวกกันใช่แล้วนี่สามสูตรนะคะ สามสูตรทีเดียวเลยนะ7บวก9ก็เป็นเลข6นะคะ เอา6มาวาง เอา6มาวางนะ แล้วก็3กับ9ก็เป็นเลข2นะคะ7บวก9ก็เป็นเลข6เช่นกันนะคะ มาดูกัน ตัวเลขที่ออกนะ ออก9 9 0นะคะ โอ้ย มาเช็คถูกนะคะ เช็คถูก ผ่านนะคะ มาดู นี่เป็นสูตรใหม่นะท่านผู้ชมไม่เกี่ยวกับสูตรที่เราเคยลงไปนะ เรามาดูงวดที่2กัน5บวก1นะคะ ก็เป็นเลข6นะคะ แล้วก็มาเอา7บวก1นะคะ ก็เป็นเลข8นะคะ แล้วก็มาเอา5 5บวก9นะคะ5บวก9ก็เป็นเลข4ค่ะ ใช่ไหม ลูกหลักร้อยใช่แล้วค่ะ เรามาวาง เป็น6นะคะ นี่จะเป็น8ค่ะ จะเป็น4นะคะ ตัวที่ออก ตัวที่ออก ผ่านทั้ง3สูตรนะคะ มาดูงวดต่อไป โอ้ยทำไมคลิปมันเบลอ2บวก2ก็เป็น4นะคะ แล้วก็1บวก2ก็เป็น3นะคะ2บวก0ก็เป็น2นะคะ มาบวกมาวางก่อนนะ4 3 2นะคะ มาดูตัวที่ออกกัน 757นะคะ ผ่าน ผ่านนะคะ มาดูงวดที่เพิ่งออกกันนี้นะคะท่านผู้ชม โอ้ย ขอโทษ ขอโทษ ออกไปข้างนอก 7นะ 3 บวก 4ก็เป็น 7 6 บวก 4ก็เป็น 0 แล้วก็ 3 บวก 7ก็เป็น 0นะคะ ก็เป็น 7 เป็น 0 เป็น 0ค่ะ มาดูงวดที่ออกนี้ เช็คถูก ผ่านนะคะ โอ้ ผ่านฉลุยเลย มาดูงวดนี้กันค่ะ 6 บวก 6นะคะ ก็เป็น 12 5 บวก 6ก็เป็นเลข 1 6 บวก 5อันนี้จะเป็นคอ 4นะท่านผู้ชม นี่จะเป็นหลักแสนนะคะ อันนี้เป็นหลักแสน นี่รางวัลที่ 1นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ มาดูตรงนี้เลข 2นี่ก็จะเป็นเลข 1 นี่ก็ยังเป็นเลข 1 211ไม่มานะคะ ก็หากว่าท่านผู้ชมชอบก็ใส่เพลาๆก็แล้วกันนะคะ ใส่เพลาๆก็แล้วกัน เช็คถูกกันเลย เช็คถูกกันเลย ไม่มานะคะ ดับสนิทนะคะ โอเค ก็ขอให้โชคดีนะคะ แต่ว่าเลข 1เนี่ย ถ้าตามสูตรอันนี้กับสูตรที่เราเคยลงไปนั้น ดับไปแล้ว 5 สูตรแล้วนะคะท่านผู้ชม 5 ตัวแล้วนะ เลข 1นะ แต่เลข 2เนี่ย ดับไป 2 สูตรนะคะท่านผู้ชม หากว่าชอบก็ใส่เพลาๆก็แล้วกันนะคะ เราอะไรก็เป็นไปได้ไปหมดนะคะ อะไรก็เป็นไปได้หมดนะคะ ก็ขอให้โชคดี ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ อันนี้ไม่ออกนะคะ สวัสดีค่ะ